ครับวันนี้ก็จะมาสวดมนต์กิจกรรมความเพียรนะครับผมครั้งที่แปดสิบสองนะครับเดือนมีนาคมนายสราวีำลำดับที่หนึ่งสองหนึ่งนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิมีนาคมเป็นวันที่82ที่ข้าพเจ้าสลาวินกฤตเลิศประวัลขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสุภพระบุตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาาจริยบูชาแดกก่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและเลืกได้มีสมาธิจดจ่อแงะแผ่พันชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเทอญบทหนึ่งจุมนกีวดา สัมมันตาจักวารีสุอัตระคาฉันตุเทวตาสัทธมังโมนีราชสสุน well ันตุสขโมกถังสักเคกามีเจรุเปเคริสิการาตเตจจัตติเควิมานีทิเปรเทจคามิตรวันอาคานีเคหาวตุงหีเจเตผูมาเจนตุเทวชลาธราวิสเมยักขคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนีวราวจนางสัทวโมเมสุนันตุธรรมสุนักกะโลอัยมพันตาธรรมสุนักกะโลอัยมพันตาธรรมสุนักกะโลอัยมพันตาสังบูชาภระตนาไตอิมินาสกาเรนะพุทธังไอพุชิยามะอิมินาสกาเรนะธรรมังไอพุชิยามะอิมินนาาสสะะกเัังงฆอุช สามกับพระรัตนเจรอาราหังสมาสัมพุทโธปคาวาพุทธังพระวัณดังปิวาเทมิสปะคะโตปกตาธมโมธมังนามาสามิสปติปนนท์ปกตโตสาวะสังโฆสังฆนามามิสีนามการสิทธิขาถาณโมตัสสาวะปคาวาโตระโตสมมาสัมพุทธสานโมตัสสาวะปคาวาโตระโตสมมาสัมพุทธสานโมตัสสาวะปคาวาโตระโตสมมาสัมพุทธสานห้าไตสรณคมนาปะทะพุทธังสันนักะชามิธมังสันนักะชามิสังฆังสันนักะชามิ ตตียมปีพุทธังสันังกชามิตูเตียมปีธรรมังสนังกชามิตูเตียมปีสังฆังสนังกชามิตัดเตียมปีพุทธงสนังกชามิตัดเตียมปีธรรมังสนังกชามิตัเตียมปีสังขังสนังกชามิหกสัจจิริยาคถานัตถิเมสานังอัญญพุทโธเมสานังวลังเอเตนะสัจวัตนะโสติเมหุตุสปทานัตถิเมสนังอัญญธรรมโมเมสานังวลังเอเตนะสัจจวัตินาโสติเมหุตุสัปทานัตถิเมสานังอัญญสังโฆเมสันน เอวเมสตังเอกังสมยังปะขวาสเกสุวิหารติกะปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหันตาพิกุสังคีนะสัทเทิงมัจจมติหีพิกุสเตหีสัพเพหิวะอรหันตหีทัศหีเจรโลกธาตุหีเทวตาเยปุกนะสันนิปติตาโหนติปะคอนตังทัสนายาภิกุสังขันจักอัตโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตตท่โหสิอญังโหปะขวาสเกสุวิหารติกะปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหันตาพิกุสังคีนะสัทเทิงมัจจมติหีพิกุสเตหีสัพเพหิวะอรหันตหิหตี พระขวานตังทัศนายพิคุสังคขันใายานุนัมมยามปียานุปควาเตนุประสังกเมยามะอุปสังกมิตาวาผขวัตโตสันตเกปเจกคาถาปเสยามติอัฏโขตาเทวตาเสธาปีนามาภราวปุริโสสมิจิตังวาภหังภสษาลิยภาสาลิตังวาภหังสมิจชยเอวะเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอัตฉระหิตาผขวัตโตปุระโตปัตุราหังสุอัฏโขตาเทวตาผควานตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาผขวัตโตสันตเกอิมังกัทังกัพาสิ มหาสมัยโยปวานัทสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตธรมหายอิมังธรรมะสมายังทักคิตาเยวะอัปปาราที่จะสังคติอัตถหอัปปาราเทวตาพระขอตัวสันนิเกอิมังขลังอภาสิตตระพิโคโวสมาหังสุจิตตังอัตโนงอุชุกามะกลางสูสารทีวะเนตานิคายเตวะอิทธิยานิลักขันติปันทิตาติอัตถหอัปปาราเทวตาพระขอตัวสันนิเกอิมังขลังอภาสิเชตวะคีลังเชตวะปริขังอินทัคีลังองหาจามะเนชาเตจัลันติสุทธาวิมาราจขุมมาสาจันันตาสุสุนัคขต อัฏะโหวะปราเทวตาพระขอตัวเสดิเกอิมังขังกาบาสิเยเกจิพุทธังสารังคาตาเสนาเตเขาม่สันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวะก่ายังปริปุเรสันติติอัฏฐโหพระขวาพิครวมันเตสิเทวเยภูยณะพิกเวทัสสูรโลกธาตุสูตรเทวตาสันิปติจาโหติอัฏฐาขตังทัศนายะพิกุสังขจัเยปิเตพิกเวทเหสุงกติตมะถานังอัถตโตสัมมาสัมพุทธตเตสัมปีภะขวันตังเอตัปปะละมายวะเทวตาสันิปิตาอาหัง เอตระหิเยปิเตภิกเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภักขวันตานังเอตัปปะละมาเยวะเทวตาสันิปริตาภวิสันติเสธาปีไมหังเอตระหิอาจิคิสสามิภิกเเวเทวกายังนังนามมนิกิติคิสสามิภิกเเวเทวกายังนังนามมนิเทศิสามิภิกเเวเทวกายังนังนามมนิลังสุนาถาสารุกรังนัมสิกาโรถาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขูภวโตปัญจัสระสุงภควะเอตัถวจัสิโลกรรมโนตัสสามิยัตตปูมาตะทัศติตาเยติตาคิลิคัปลัง ปหิตตาสมาหิตาปุตโตสิหาวสารีนาลมหังสัพพิสัมพุโนอุทะบาลานาสาสุธาวิปัสสนะมะนาวิลาพิญโยปัญจสเตยัตวาวันีกาปิลวัตวีเตตโตมัตยิสทาสาวเกสาสนีระเตเทวกายาปิกันตาเตวิชนะธรรมิขุวเตจะอัตตปะมักหลงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุลหุยนังอมรุสานะทัสนังอัปเกศาตมัตถุงทิสาสหัสสังอสตาตลิงสตังเอเกศาหัสสานังอมรุสานะมัตถสุงอัปเกนันตมัตถุงทิสาสภาพุทธะอหุงตัชสะพังอภิญญยะ อาวะขีตวน <wh> ัตจาคุมาตาโตมริสัทธาสาวเกศสเนรเตเทโยกยาพิกันตาเตวชนะถาพิฆวโวยิวหังกิติสามิคิราหีอนุปุปภโสสัตตสหัสสาวะยาขาภูมากาปิโลตวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาบันโตยัสสิโนโมธรรมนาพิการมงคิคุณังสมิติงกุนังฉาสหัสสาหิมอตายยขานันตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาบันโตยัสสิโนโมธรรมนาพิการมงคิคุณังสมิติงกุนัง สตาคิลาติสหัสายยขานาตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนานโตยัสสัิโนโมทัมานาปิกามุงพิกุลังสามิติงวนังอิเจเตโสรัสสหัสายยขานาตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนานโตยัสสัิโนโมทัมานาปิกามุงพิกุลังสามิติงวนังเวสานิตาวัญจัตสตายขานาตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนานโตยัสสัิโนโมทัมานาปิกามุงพิกุลังสามิติงวนังกุมพิโรราชไคโกเวปุรสานิเวสนังพิญโยนังสตาสหัสสังยขานังปิยิรุปปาสมิติงกล ถัตตะระโถปัสสาสติคันทัพพนังอธิปติมหราราชยักษ์เศรษฐีโสภูตตะปิต,ปปตาสภาะโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชติมันโตวันนม,ม,มันโตยัสสะษฐโนโมทัพมาลาภิกขามุงภิกขุนังสมิติงวณังทักขีนั้นจัดที่สังราชาวิรุณโห่ตปัสสาสติคุมภานังอธิปติมหาราชยักษ์เศรษฐีโสภูตตะปิตาสภาะโวอินธนามามหาภราอิทิมันโตชติมันโตวันนมันโตยัสสะษฐโนโมทัพมาลาภิกขามุงภิกขุนังสมิติงวณัง ปัจฉิมันจาที่สังราชาวิรุปโคปัสสะสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสัติโสปุตตาปิตัสภาวะอินทนามามหาปราอิทิมนโตชิติมันโตวันวันโตยัสสติโนโมทัมมานาภิกขะมุงภิกุนังสมิต in ิงวนังอุตตรังจักรที่สังราชากุวิโรตปัสสะสติยักขานังอธิปติมหาราชายัสัติโสปุตตาปิตัสภาวะอินทนามามหาปราอิทิมนโตชิติมันโตวันวันโตยัสสติโนโมทัมมานาภิกขะมุงภิกุนังสมิติงวนังปุริมัติที่สังทัตตะโถทัคคินเนนะวิรุทธโก จตโรเตมหาราชาสมันตาจตโรทิสาธนรามนาอัตสุวินักาปิรัชเวเตสังมยมโนทัสสาอาคูยานิการะธรรมมยากุเตนุเวเกนเถววิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสถโหจักกินุคันถุนิคันถูกจับปนาโถโอปมัณโยจักเทวสุโตจะมาตาลิจิตเตสโนจักคันทภูณ์นาราชาชโนะโสอาคูปัญจสิโขเจวติมพารุสิริวัชสาอิติจเนจะราชาโนคันทัพาสหราชุภีโมธมนาอธิกรรมุงพิคุณังสมิติงวนังอัฐาคูนาภาษานาคาเวสาราสหัสขาตัชกา กัมพลัสัตตะาอาคูปยาคาสหายติพิยมุนาทัตตะถาจะอาคูนาคายะสัจิโนเอราวันโนมหานาโสบนักาสัมปิติงวนังเยนะคลาเชิษสหะสาหรติทิพาดิชาปักขิวิสุดจักรคูเวหายสัตเตวะนามาชาปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตานาคราชานามาสิสุปันโนเขมมมกาสิพุทโธสนาหิวจจหิอุโบหยันตานาคาสุปนาสารนาบกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเทนะสมุทังอสุลาสิตาพาตโลวัสวัสเศตอิทิมันโตยัสัจิโนกาละกัญชามหาพิสมาาาอสุธนเวก เวปจิติติสุจิติจะปะหาโทนโมจีสหสตัญจับปริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนะหิเตวะพเริงเถวนังลาหูพะทามุปาขะมุงสัมมโยธานิพัตันเตปิคุณังสัมมิติงวะนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวโยตถาขะมุงวรุณาวรุณาเทวาโสมุจะยัสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวะยัสติโนท่าเตเตสถากายสัพเพนะต่าวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวะนันโตยัสติโนโมทัมนาภิกกามุงภิกุนังสัมมิติงวะนังเวนทูจะเทวาสหาลีจะอสมาจะทเวเยมาจะสุบริษัทเท สุริยสูรปนิสันธิวาสุริยมาภูปุรักิตาสุนัขตานิปุรักิตวาอาภูมันทวาราหกาวาสุนังวาส,วโสโวเศโวสักโกปบคาบปุริณโททัสเตสทัศหากายาสพเพนะตะวนิโนอิติมันโตชุติมันโตนะตัวยัสติโนโมทมัมนาพิกกุม,มพิกกุนังสัมพิติงกุนังอัถาภูสาภูเทวาชลามกขีสิขาริวะอริทกาจโรชาจะอุมาภูพานิภาสโน วัลลุนา icism, สหธรรมะจะอจ <ique> ุตาจะอจันิชกาสุริยลุจิลาอาคูอาคูวัสวะเนสิโนท่าเตเตทัฏฐากยาสเพนะตะวณิโนอิทิมันโตชุติมันโตนัมโตยัสสติโนโมูธัมมนาอภิกรมมุงภิกขันังสมิติงวันังสมานามหาสมานามานุสสามานุสสุตตมากิทธาปุสิกาอาคูอาคูมโนปุสิกาอาถาคูหันโยเทวเยเจโลหิตาวาสติโนปารลคามหาปารลคาอาคูเทวยะสติโนท่าเตเตทัฏฐากยาสเพนะตะวณิโนอิทิมันโตชุติมันโตนัมโตยัสสติโนโมูธัมมนาอภิกรรมมิงภิก สุก,กาการุมหาอารุณาอาคูเวคณาสาสหะโอทตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจขนาสะธามัตตาหาลกชามิสกา,ากยะยัสติโนทนายังอาคาปัชุนโนโยทิสาอภิวัสติท่าเสเตเถทากายัสเพนะตตะวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตนัมโตวัสสติโนะโมูทัมมานาพิกกามงุงพิกพกุณังสัม,มิติงวงุณังเขมิยาตุสิตาย,ยามากัตกาจากยัสสติโนสามพิตะกงงาลามาเสธหาโชตินามาจะอาสวานิมานตลติโนอาหะคูอาทาคูปะระนิมิตาท่าเสตเถทากายัสเพนะตตะวนิโน อิทิมันโตชิติมันโตวนาตโตยัสสิโนโมทัปมานาพิการมุงพิกุรนางสัมมิธิงวะนังสัทธิเตเทวนิกิยาสัพเพนัสตะวานิโนนัมมันวเยนะอาคันฉุงเยเจนเยสัตติสาสหะปุถัชาติมัคคีลังโอคาตินาเมนาสวังทักเคโคคาตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพมาบรัพโตจัปุตรไอทิมันโตสหสนางกุมารโอติโสจักโสปะค้าสมมิธิงวะนังสหัสสพัมมะโลกนังมหาพมาชิติทติอุปปันโนชิติมันโตพิสมะกโยยัสสติโสทะเลรถาอิสราอากูปเจกัสวติโน เตสัญจักมัชโตอาคาหริโตปริวาริโตเตสัพเพอภิกันเตเซนเทเทเวสพรมเกมารเกนารพิกามีปันศักการทัศมันทียังอเนธาทันฑธาปันธาลาพันธมัตุวรสัมมันตาปริวาริธามาโวมุนจิธาโกจินังอิติจิถามหาเจนกันทัศน์สิังาเปสยิปปนินาตะะมหาจัตสรังกตโนภีระวังยถาโพสโกเมโคลทนายโตสวิตโกนัฐาโสปจุทาวติสังกุตโอะสยังวสีตัญสุภังอภพิญยาอวักกิตวนะจักรุมารตะตัวมณีสัทธาเสาเกศศาสนาะเตมารเกนารพิกันตาเตวิชะทพิโก เตจะอัตตปามัคกะลุสุตตะวะพระสัจสาสนังวิตัลรักิหิปะกะมุงในสังรมปิอินชยุงสัพเพวิธิจะสังฆามาพะยาติตายัสสติโนมุทันติสหบุเตหิสาวกาเตชะเนสตาติแปดธรรมจักกัปตนะสูตรเอวเมสตังเอกังสมยังปะควาพรานสยังวิหารติอิสิปตะเนมิคเตเยนตะระโคปะควาปัญจวัคคีอภิคูมันเตสิเทวเมีพิฆเวอันตาปะปไชิเตนะราสิวิตาพายโยเจนกเมสุกามาสุขาริการะนโยโคฮิโนขโมปุตชันติโกานโยอนันทสันริโต โยจะยังอันตะกีและมัทฐานโยโขทุกหัวนายอนัสสันิโตเอเตเตพิเครวหนเตนโนปะคัมมะมชิมาปจิปทาสังกัตนะอภิสังขุทาจะกุกกรณียานักกรณีอุปสมายะปิญญาสัมโพเรยานิพานญาสังวัตติกตรธมาจะสาพิเครวมชิมาปจิปทาตรสารกัตเณอภิสังขุทาจะกุกกรณียานักกรณีอุปสมายะปิญญาสัมโพเรยานิพานญาสังวัตติออยจมีวะอริโยนังกโกมะโคเสรฐีดังสมาธิฏฐิสมาสังกโปสมาวัจาสมากัมมตโตสมาชิวะสมาวายโมสมะสมมาาส อยังโขสาพิเวมาชิมาปฏิวิธาตเตนะอภิสัมพุทธาจะขู่กรณีนะกรณีอุปสมายะอภิยาสังโฆรยะนิพพานยะสังวตติอิยังโขปนภิกเวทุกขังอริยสัจจังชาติปีทุกขาชลาปีทุกขามรณมปีทุกขังโสกับปิเทวะทุกขัตุมณสุบายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปปเยหิวิปโยโคทุกโขยังปิดฉังนะละปิตมปีทุกขังสังคีตเตนะปจุปทานขันธาทุกขายทังโขปนัปพิกเวทุกขายุเรียวเัง อย่ายังตัณหาโโนพฤกการนันทิราคาสหกตาตตตราพิแดนเจนีเสษีทังกรรมตัณหาเพราะตัณหาวิตัณหายังโขปนาพิเกเวทุกขันิโรธทรอริยสจังโยตัสายวัตัณหายะเสสาวิราคันิโรธจากโคปตินิสักโคมติอนารโยยังโขปนาพิเกเวทุกขันิโรธคาไม่มีปฏิปทาอริยสัจังอริยเมวะอริโยอนงกอมัคโคเสษทีทังสมาธิถิสมาสังกโปสมาวยาสมากรรมตสมาชิวสมาวยโมสมาสติสมาสมาธิ อีทังทุกขังในสัจจติเมพิกเวปุเพอนสตเสสุธรรมเมสุจักคุงอุทปิอนังอุทพปะิปัญญาอุทปิวิชาอุทปิอรลโกทปฏิตั้งขโทีังทุกขังในสัจังปริเยยันติเมพิกเวปุปเพอนสตเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปิอนังอุทัพปะิปัญญาอุทัปะิวิชาอุทัปะิอโลโกอุทัปฏทิตังขโหริีทังทุกขังในสัจังปริยาตันติเมพิกเวปุปเพยอนสตเสสุธรรมเม อิทาวทุกขลายศมณียอริสซาจันติเมพิกเวโปรเพนอัสเตสเตสุธเมสุจักคุงอุทัปทิอานังอุทัปทิปัญญาอุทัปทิวิชาอุทัปทิอโลโกทปทิตังขโหมนิถังนุกขังสมณียอริสซาจังปะหาตะฟันติเมพิกเวโปรเพนอัสเตสเตสุธเมสุจักคุงอุทัปทิอานังอุทัปทิปัญญาอุทัปทิวิชาอุทัปทิอโลโกทปทิตังขโหมนิถังนุกขลายศมณียอริสซาจังปะฮีนันติเมพิกเวปุเพนสเตสเตสุธเมสุจักคุงอุทปิัอุทปิิิิปปาออุททวชโโลก อีทังทุกคังยังลยทรจันติเมปกรเวุเพสเตสุธเมสุจักกรุงอุทัพทีอนังอุทัพทีปัญญาอุทัพทีวิชาอุทัพที่อรโกอุทัพที่ตงโขมณังทุกครั้งยัยทรสัจังสจิกาตพันติเมกเวบุเพสเตสุธเมสุจักกุงอุทัพทีอนังอุทัพทีปัญญาอุทัพทีวิชาอุทัพที่อรโกทพที่ตงโมณังทุกขังยยรสัจังสจิกาตันติเมกเวุเพสเตสุธเมสุจักรุง อีทั้งทุกคนทีโหลดคาไม่มีปฏิปทาเสจัติเมพิเวปเพสเตสุธเมสุจักคงอุทภปิอานังอุทภปิปัญญาอุทภปิวิชาอุทภอรโกอุทสังโฆมนิถังทุกคนที่คม่มีปฏิปทาเสจังพวิตรพันติเมพิเวปเพสเตสุธเมสุจักคงอุทภปิอนังอุทภริปัญญาอุทภริวิชาอุทภอรโกอุทภสังโฆมนิถังทุกคนัม่มีปฏิปทาเสจังพวิตรติเมพิเวปเพสเตสุธามเมสุจักคงอุท ยาวะคีวันจัมเมพิคเวอิเมสุเจตสุเรสเจสุอันติปเรวตังทวารลักษากลังยถาบุตังเยนัสทัศนังนะสุวิสุถังโอหสิเนวตาวะหังพิคเวอิสเทวเกโรเกสมาระเกสภพรมะเกสัสมณพามานียาปชัยยะสเทวุนุสยะอนุตรังสัมมาสัมโพธิงงภิสพุทโธปจัญญาสิงห์โตจะ่วเมพิคเวอิเมสุเจตสุเรสเจสุอันติปเรวตังทวารลักษากลังยถาบุตังเยนัสทัศนังสุวิสุถังโอหสิอัฐาหังพิคเวอิสเทวเกโรเกสมาระเกสภพรมะเกสัสมณพามานียะาสสทุอ ยานันจับปนะเมทัสนังอุทะปาทิอกุปาเมวิมติเฉมันติมาชาตินัสติฐานิปุณัติติธรรมโมโจะยิทพะควะตมนาปัจักรวิยาภิกขุภควตโตปฏิตังอภิณฑุงอิมันสมิจับปนะวิยารักณะสมิงพญามาณียะมุตโตคนัญสะวิรเชังวิตามะลังธรรมะจักคุงทัพปาทิยันกินจีธรรมุทยธรรมังสัพพันสังนิโรธจะทำมันติปวัติเตจพักควตาธรรมะจักเกปูมาเทวาสัรรมุสาวิสงเอตัมพักควตาพระนัสยังอิสิปตะเนมกเยนนตะลังธรรมะจักกังปวัติตังอัปปะติ กุมานังเทวนังสทังสตวจะตุมหาลัชิกาเทวาสัตว์ุสาเวสุงจะตุมหาลัชิกานังเทวานังสะทังสตัวตาวติงสาเทวาสัตว์ลุสาวเวสุงตาวติงสานังเทวานังสะทังสตัวยามาเทวาสัตว์ุสาเวสุงยามานังเทวานังสทังสตัวตุสิตาเทวาสัตว์ลุสาวเวสุงตุสิตานังเทวานังสทังสตวนิมังนรติเทวาสัตว์ลุมสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสะทังสะตัวปรานีมิเตวะสัตติาเทวาสัตว์ลุ เอตัมพักวตาพัสยางอิสิปตเนมทะเยนตะตังธรรมจักรังปวติตังอัปปาติวตยังสมเนนาวาพมนนาวาทิวาวะมาราวะผุนาวะเกจิวะลงสมิติอิติหาเตนะยาวะภูมิลกาสัทโทอภุอาคคติอัญจััสสาสีรากาธาตุสังกปปิสัมปากัมปิสัมปาเวทิอัปปามโนจะโุทะโลอภัยโสโลเกปตุลังหสิอติกรรมมีวัตทิวันังเทวานุภาวังอัทโกพระวาอุทานังอุทานิสิอัญญสิวัตถโภคุณัญโยอัญญสิ ก้าพุทธสติอิทิปิโสมัควาหัางสัมมาสัมพุทโธวิชาจนันทสัมปันโนสกโตลโลกะวิทูอนุตตลกุลิสสัมาสาริสัสส์ลาเทวุนัสสานังพุทโธมัควาติสิทธมานุสติสุบหะคาโตภะคะตาธโมสันติติกโกอกาติโกเอหิปัสสิโกโอวันติโกปัจจตังวิเชโ,โปวิญญูหิติสิบเอ็ดธรานุสติ ปฏิปันโนพระคตโตสาวกสังโฆยุปฏิปันโนพระคตโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนพระคตโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระคตโตสาวกสังโฆยาที่สังจกตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสัปุคะลาเอสสภะวะโตสาวกสังโฆอหุนนายโยปาหุนาโยทักขินาโยชาลิกะราโยอันัตตารองปัญญาเขีตังโลกัสสาติยีสิบสองสักระตวาสักระตวาพุทธะตังโอสังตังอุดมังวังหิตังเทวนุสังังพุทธเตชนะสดีนานังสุจุปะฏวะสัเพทจุขาวุ สัตตวะธรรมรัตนังอสถสังคดมัง um วัลังปรลยลาหูปะสัมนังธรรมเตชินะโสตินันทตุปัฏวาสเพภยาบุปะสเมตุเตสัตตวะสังฆะรัตนังอสถสังคดมังวัลังปรายอุนายังปะอุนายังสัมเตชินะโสตินันทตุปัฏวาสเพโลคาบุปะสเมตุเตสิบสามชินะบัญชนชยาสนากตาพุทธาเชตวามลังสวะหังเยสัจจาสังังรัสังเปมุสุนัสลาสภาตันังกระโจพุทธาและวิสีไนยกาสเปีจะไม่หัง มัตเกีเตมุนิสลาติเสปิโตไมหังพุโตตโมทวิโรจเนสังโฆปิโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโลหัตเธีเมอนุสุโศสรีปโตรทัคเนกรัญโยปิทิภาขสมิงโมฆะลานโนจวัมเกทักิเนสัมณีไมหังอสุวรรณธทลาอุลากะสะโปจะมหานโมอุปัสสุวัณโสสเกเกเสโตปิทิภาขสมิงโมฆะสุริยวัปะพังกะโลนิสิโนสีสัมปนาโสพิโตมุนิปงคบูกุมารักัะสะโปเถระมเหสิจิตะวัตโกโสไมหังอัจเนติจัปริฏาสิกุณากโลปุณโนอังคุลิมมะโลจจออุปปาารรีทััสวเเิชต นลาเตติตะกามะมะเสสตาติติมาเทลาวิชิตาชินัสากาอิตาติติมาเทลาชิตตะวันโตชินวัชสายชนันตาสิติชนะอังคัมังเคสุสันติดารตนาพลตะโรอาสิทักกิเนเมตตาสุตการพระเจ้าข้าพระเจ้าโรอาสิวามีอังคุลิมาตะกัรขันธโมลพปทิจันจะอันตานายะสุตกังอากาเสิชนังอาสิเสสาบากัสันติจาชินานันสังกิจาสัปปะกะละลังกาตามุตาปิยาสันชะตาปาหิงรัชตุปัทวาอเทษาวินัยยังยันตุอนาตาชินาเตยสาวัตโตเมสกิจเจลาสัทธาสัรพุทธปัญเชเร ชนะปัญเชลามัชธภิเวทตังมหฮีเตเลสถานปรงมังสัพเพเตมหาปริสาสภาอิทิวันโตสุปโตสุรโขชนะนุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะทิตาัิสังโขสังขานุภาเวนะทิตันตะรายโยสธรมานุภวะปาริโตจราเมชชนะปัญเลยิตสิบสี่ปางหงมหากาผางหงสัตสัมภินิมิตจเสาวธังคีเมฆลังอุติจักขวสาศีนัมมาลังธนนิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตยสงสารโตุเตชะมังคลานิมาลาจิลิกามาภิวชีสปรัตติงโครัมปนาและวัฒนสถานคาถายักษ์ขังอนุต นาลาคิลิงกัชวัลังอติมาตภูตังทวักิจจะกมเสนีวะสุรณตังเมตตามพุทสเกวิธินาชิตวามุนินโทตัติกาสาวุตเตชมงคลานิอุคิตาคักขะมติหัตตาสุภรตังทวันดิโยชปัตถังกุริมาละวันตังอิทีวิสัคามโนจิตวามุนินโธตติกสาวุตเตชมาคลานิกตมนคธมุทลังอีวะขภิญาจตยตวจนังชนกายมเทสเตนะสมวิธนาจิตวามุนินโทตัตกาสาวุตเตชมาคลานิสังวิหายามติสัจจะกวาทะ นันโปันะผู้จะขังวิปุถัมหิถิงปุตตัเทระผู้จะเขนัฐมาปยุตตอิทุปเทศวิทนาจิตวามุนินโธตเตสาวโทเตชมาคลานิทุกขาหาทิฏฐิผู้จะเขนัโดยทัหาถังพมังวิสุที่ชติมิตรปการพิธานังยานัฐเทนะวิทนาจิตวามุนินโทตัเตยสาวโพเตชมาคลานิเอตปิพุทธชมงคละอัตคาไโยวจนะทิเนสัเตมตันทีหิตวานะในกะวิวิธานิจุปัฏฐานิโมขังสุขังอธิกรรมยนตอรสปัญโยมหาการณิ เช่นโตพุทธิยาโมเลศกยานังรัทิวัฒโนเอวังตวังวิเชโยหุหิเชสุเชมังคะเลอัปปราชิตปาักเกสีเศวัฒพิโปคะเลอภิเสเกษพระพุทธนังอกัปปโตบรมเติสุนักขตังสุมังคะลังสุปปะพตังสุขทิตังสุขโนสุมุขโตเจสุถังพมจาริสุปทักษินังกายกรรมังวจกรรมังปทักษินังปทักษินังปัญญานโนกรรมังปฏิเตปทักษินาปทักษินานิการตมะลาภันตเตรปทักินีภวตุสสพมังคะลัง หลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมพุทธานุภาเวนัสสัทธาสตเตพวันตุเตพระวัตุสัพพมังคลังหลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสัทธาสตเตพวันตุเตพระวัตุสัพพมังคลังหลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาสตเตพวันตุเตสิพหะปฏิทชนคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคขเลปบิคขเลตาจหิงใจหิงตัธรรมธานในนพวันตุปูชิตาโสถิงกรณเติาวิหารมันทะเลเทราจะมัชฌานว่กาจะพิโคสารมิกาธนปฏิอุปัสกาเข้ามาจะเทสานิเข้ามาจะอิสร สัปปานะภูตาสุกิตาพุทเตชราผู้ชายเยปีจะอันท่าสัมภาวะสังเตชะชะตาอารุโวปปาริการในยังตะกังธรรมะวังปฏิจเตสัพเพปีตุกขสสการลตุสังขยังทัตุจีรังสตังธรมโมธรรมธราจะปุคลาสังโคโหตุสมะโควัฏทะยัจะอิหิตาจะอัมเหรักขตุสัทธรรมสัสเพปิตธรรมจาริโนวุธิงสัพปะปุเนยมะธรเมอริยปวีทิเตปสนาโหตุสัพเพปิตปนิโนพุทธศาสนีสัมมาธังปวิชนโตกาลิโตวัฏตุอุทิภายะสตานังเมมิทังเมตุเมทนิงมาตาปิตาจะระชังนัพธ สิบหกเทวตาอโยชนะคาถาทุกขปยนิท <facial> ุกขาพยาปตาพนิปยาโสกปาายนิโสกหงสุัสเปีปานิโนเอตวัตจะอัมเหหิสัมปตังบุญญสัมปตังสเพทวันมโธทันตุสัมปสัมปติสิทธิยาธนังทันตุสัทธายะสีลังะคันุสัพปาขอนาพิตาหงสุตจันตุเทวตาคาตาสิเจตสมงคลคาถาหงุสัพพังสมังคลังะคันุสัพเทวตาสัพพะพุทธานุภวินาเถรหงสุนิลัตตลังหงุษสัพพังสมังคลังะคันตุสัพเทว สัพเพุทธาพระปตาปเจกันยังพลังอรหันตนาเชนะเรานวมสัปโสสัพเพุทธาพระปตาปเจกันยังพลังอรหันตนาเชนะเรานวมสัปโสสัพเพุทธาพระปตาปเจกันยังพลังอรหันตนาเชนะเราขวมิสัปโสสัพเพุทธาพระปตาปเจกันยังพลังอรหันตนาเชนะเราขวมิสัปโสสัพเพุทธาพระปตาปเจกันยังพลังอรหันตนาเชะเราขนมสัพปโส อรหันตนเตชะะของมีสัพโสสเพพุทธาพระปตาบัญเจกัังพลังอรหันตเชะของมีสัพพโสสเพพุทธาพระปตาบัญเจกัังพลังอรหันตชะของมสัสสเพพทธารตบเจกัพงอันตเของมีสัพพโสด้วยามเสจอธิฐานน้า่งความเพียรและอันส่งาชาพระตยด้วยกระแสบุตรสร์พระสุรพตินพรรเหล่านี้ขอความสุขสดีเกิดมีกับข้าพเจ้าไปพ้จากทุกภัยทั้งปวงขอข้าพเจ้าเจริญทั้งรและทั้งธรรม ขอทเจตเียงราทั้งหลายปรมมราการสดเยามราธรรมเหล่านี้ขอเมื่อมนธนาแล้วปรมมารแก่ข้าพเจ้าละทูกมงคลพระพิจารยยเศรษฐีศรฐีเนไม้คูสตัวจักรลัทธิมงคลทั้งปวงที่สามสีร้างขึ้นให้เปี่ยมด้ภาพแห่งพระบริษตองสำเร็จสางตรทุกปการเทินบุญกสข้าพจ้าทัายเกิดารสดมริตพนาขอถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอบนี้จะส่งผู้ิจารย์ลัทิมงคลเิเจภาวนาทั้งท่านขอารบ์พเพจทรัพย์าระพ ดีดวงตาเห็นธรรมเสมือในการด้วยปาสนากรรมฐานเกิดปัญญาและเจริญดุ่งเจริญพิษพันชัยทั้งสี่เคยยกนาำสุขาพระเทินขออนุโมทนาบุญกับพระโพธิสัตี่ทุกท่านด้วยเทิน